กว่าทศวรรษที่การขับเคลื่อนการพัฒนาคนพิการไทยมีความโดดเด่นและเป็นประจักษ์ต่อสายตาคนในสังคม ความเข้มแข็งของการรวมตัวกันของคนพิการประเภทต่างๆ ผนึกกำลังอย่างเหนียวแน่น เพื่อสร้างพลังในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ทำให้การพัฒนาเป็นไปอย่างก้าวกระโดด สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ถือว่าเป็นหนึ่งองค์กรหลักที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านต่างๆของคนพิการ โดยมีนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย เป็นผู้นำคนสำคัญในการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาด้านต่างๆ คุณสุภชีพ ดิษเทศ นายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ดำรงตำแหน่งประจำปี 2555 ถึง 2557
สภาเป็นองค์กรประสานงานเชิงนโยบายวันนี้อะไรที่มันยังขาดเราก็วางแผนว่าเราจะปรับปรุงตัวกฎกระทรวงตัวระเบียบต่างๆเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆมากขึ้นแล้วก็พยายามขับเคลื่อนให้เครือข่าย แต่ละภูมิภาคหรือแต่ละจังหวัดสามารถทำงานได้
ตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งของคุณสุภชีพ ดิษเทศ งานด้านการขับเคลื่อนการพัฒนาคนพิการมีผลงานที่เด่นชัดหลายด้าน งานพัฒนาด้านการแพทย์และสาธารณสุข ผลงานที่เป็นรูปธรรมในด้านการแพทย์และสาธารณสุข คือการที่คนพิการสามารถเข้าถึงทางการแพทย์ได้มากขึ้น โดยเฉพาะการที่สามารถเข้ารับบริการการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลหรือหน่วยงานสาธารณสุขของรัฐบาลได้ทั่วประเทศ ไม่ว่าคนพิการคนนั้นจะอยู่ในจังหวัดใดก็ตาม ถือเป็นการสร้างความสะดวกและช่องทางการเข้าถึงในการรักษาทางการแพทย์สำหรับคนพิการได้เพิ่มขึ้น
ผลงานที่เราสามารถขับเคลื่อนได้ใน2ปีที่ผ่านมาก็คือการขับเคลื่อนเรื่องของนโยบายทางการแพทย์เพื่อให้คนพิการที่อยู่ตามต่างจังหวัดในทุกจังหวัดสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์มากขึ้น
งานพัฒนาด้านการศึกษา ด้านการศึกษาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในการพัฒนาคน ไม่ว่าจะพิการหรือไม่ หนึ่งในผลงานการขับเคลื่อนที่สำคัญด้านนี้คือ การสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานการศึกษาหลักของประเทศ ซึ่งสามารถผลักดันงานด้านการศึกษา สร้างโอกาสทางการศึกษาของคนพิการให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
เรื่องที่2เป็นเรื่องของระบบการศึกษาที่สภาทุ่มเทเพื่อให้คนพิการรุ่นใหม่ๆได้มีโอกาสทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงกฎหมายเรื่องของการศึกษาก็ดีหรือเรื่องของ ผลักดันให้เกิดกฎกระทรวงต่างๆก็ดีหรือเข้าไปมีส่วนร่วมในการวางแผนระบบการศึกษาให้คนพิการเราทุกประเภทความพิการสามารถเข้าถึงบริการทางการศึกษามากขึ้น
สิ่งหนึ่งที่เราทำงานกันมาแล้วเห็นผลที่เป็นรูปธรรมก็คือเรื่องของนโยบายที่คนพิการอยากเรียนต้องได้เรียน โดยเฉพาะในกฎหมายการศึกษาคนพิการเนี่ยก็จะมีการเปิดโอกาสให้คนพิการเนี่ยมีสิทธิ์เลือกเรียนในสถานศึกษาดังนั้นวันนี้ก็จึงมีคนพิการเข้าไปเรียนตั้งแต่ระดับของเรียนร่วมในระดับพื้นฐานนะครับเรียนอาชีวะเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียนกศน.ที่เรียกว่าการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ
แต่อันหนึ่งที่เราไปแก้ไขกันกับทางด้านสภาแล้วก็รวมกับ ทางสพฐนะครับก็คือเรื่องอัตราการให้รายได้พิเศษกับครูการศึกษาพิเศษเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ย ให้อยู่จำนวนหนึ่งเราก็เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับครูการศึกษาพิเศษนะครับอาจจะได้อัตราที่มากกว่าครูปกติ เพราะว่าเขาต้องดูแลเด็กพิเศษเหล่านี้เนี่ยซึ่งต้องใช้ พลังแล้วก็ความทุ่มเทเนี่ยมากขึ้น
งานพัฒนาด้านอาชีพ ผลงานที่สำคัญอีกหนึ่งด้านของการปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย หรือพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปี 2556 ที่ทำให้มีผลต่อการกระตุ้นการพัฒนาด้านอาชีพของคนพิการ และการส่งเสริมงานหรือสินค้าของคนพิการ สร้างความตื่นตัวในการให้ความช่วยเหลือที่สำคัญของผู้ประกอบการที่หันมาสนใจในการส่งเสริมงานด้านอาชีพของคนพิการเพิ่มมากขึ้น
งานที่เป็นงานเน้นสำหรับพวกเราคนพิการก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการผลักดันให้คนพิการสามารถเข้าสู่ระบบการจ้างงานหรือมีอาชีพให้ได้ โดยเฉพาะประธานฝ่ายอาชีพก็ทุ่มเทหรือพวกเราก็ทุ่มเทให้เกิดขบวนการขับเคลื่อน วันนี้เรากำลังขับเคลื่อนหรือผลักดันให้เรื่องของการจ้างงานเป็นจริงได้ แล้วเราก็พยายามพร้อมๆกันก็คือผลิต กลุ่มคนพิการที่สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงาน นอกจากตลาดแรงงานแล้วเรายังดูว่าในชุมชนในอาชีพอิสระเนี่ยคนพิการเราทุกประเภทความพิการสามารถจะรวมกลุ่มกันทำอาชีพได้ไหม อันนี้ก็ฝ่ายอาชีพก็พยายาม ศึกษาวิเคราะห์เพื่อที่จะไปสนับสนุนให้พวกเราคนพิการสามารถเข้าถึง
งานพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร งานด้านนี้เป็นปัจจัยสำคัญ โดยเฉพาะการรับรู้ข่าวสารด้านต่างๆของคนพิการที่ส่งผลต่อศักยภาพการพัฒนาบุคคล โดยมีผลงานการร่วมมือกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในการผลักดันให้เกิดกฎกระทรวงในการเข้าถึงของคนพิการ
งานหลัก อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศก็พยายามขับเคลื่อนผลักดัน จนวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศออกเป็นกฎกระทรวง ให้คนพิการสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้น
คือปัญหาใหญ่ของคนตาบอดอันนึงเนี่ยคือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และงานที่ผมไปผลักดันเนี่ยกับกสทช.นะฮะคือการที่ทำให้มาตรฐานเครื่องรับส่ง เครื่องรับโทรทัศน์นะฮะแล้วก็ทำให้ การเกิดขึ้นของดิจิตอลทีวีในอนาคตเนี่ยจะมีบริการให้กับคนตาบอดและก็คนหูหนวก
งานพัฒนาด้านสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ เป็นงานด้านที่มีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตของคนพิการอย่างมาก ผลงานที่สำคัญอย่างมากคือ การผลักดันให้เกิดความร่วมมือกับกระทรวงต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างและปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อคนพิการในการปรับสถานที่ราชการครั้งใหญ่ทั่วประเทศ
ผลจากงาน Kick Off ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ก็ได้นายกรัฐมนตรีท่านได้มอบหมาย 19 กระทรวงนะครับให้ไปสำรวจนะครับแล้วก็ออกแบบแล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมทำให้คนพิการเข้าถึงและใช้ได้นะครับ จากที่เราของงบประมาณได้มา 80 ล้านบาทเนี่ยเราได้ อาคารสถานที่ที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วเนี่ยจำนวน 600 กว่าแห่งทั้งประเทศไทย
แล้วก็เรายังมีกลุ่มเครือข่ายรถเมล์แต่สำหรับทุกคนก็ผลักดันจนวันนี้กรุงเทพมหานครหรือขสมกยอม ที่จะปรับปรุง MOU หรือข้อตกลงในการจัดซื้อรถเมล์ 3,183 คันให้คนพิการสามารถขึ้นได้อันนี้ก็เป็นผลงานที่เราผลักดันอยู่ตลอดเวลาครับ
และอีกประการหนึ่งก็คือปี 2556 เนี่ยนะครับที่สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับได้รับรางวัลจากสำนักงานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเนี่ยนะครับ ในเรื่องของมาตรฐานองค์กร เราได้รางวัลระดับดี รวมถึงสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยและองค์กรเครือข่าย
ตอนนี้นะครับ ชมรมคนหูหนวกของเรานะครับ เราได้เข้าสู่มาตรฐานองค์กรแล้วประมาณ 7 ชมรมแล้วด้วยกัน รวมทั้งสมาคมคนหูหนวกด้วย แล้วในปีพ.ศ. 2556 เราได้ทำโครงการขึ้นมา เพื่อให้คนหูหนวกสามารถเข้าสู่ในเรื่องของมาตรฐานองค์กร แล้วในปี 56 ก็ผ่านอีก 7 ชมรม ซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลือที่จะให้ครบถึง 77 จังหวัด ผมก็คิดว่าจะผลักดันให้คนหูหนวกเข้าร่วมมาตรฐานองค์กรให้ครบ 77 จังหวัดเลยครับ
เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากทำให้สังคม ยอมรับคนพิการให้ได้นั่นก็คือการไม่ใช่คุยอย่างเดียวหรือคิดวางแผนอย่างเดียวต้องลงมือทำต้องลงไปดูว่าเขาเกิดปัญหาอะไรลงไปพูดคุยกับเขาเลยนั่นวิธีการทำงานของผมก็คือทำเชิงรุกมากกว่าเชิงนโยบายอย่างเดียวครับ
จากความร่วมมือของคนพิการทุกคน องค์กรคนพิการทุกองค์กร ความร่วมมือกลางของสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ด้วยผู้นำที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่ชัดเจน ทำให้การพัฒนางานด้านต่างๆของคนพิการไทยก้าวหน้าได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อมุ่งสู่ความเป็นหนึ่งเดียวในแนวทางการพัฒนาคนพิการของผู้นำคนต่อๆไปในเป้าหมายเดียวกัน ที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้คนพิการทุกคนในประเทศไทย